สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเคียงบ่าเคียงไหล่อาทิตย์นี้ อาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์จะยังคงสนทนาอยู่กับเรื่องของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ ในหัวข้อการมีส่วนร่วมทางการเมืองและเรื่องสาธารณะ ส่วนช่วงเปิดหูเปิดตานะครับ คุณอุ๋ยคนเดิมของเราจะพาน้องม่อนและน้องดิโดไปเหินเวหาด้วยเครื่องไมโครไลท์น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เชิญติดตามชมกันเลยครับ ปัจจุบันนี้นะครับ หลายท่านอาจจะมองเห็นบทบาทของคนพิการในสังคมมีมากขึ้นครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าสิทธิต่างๆของคนในสังคมไทยนั้นมีความเสมอภาคมากขึ้น และหนึ่งในบทบาทของคนพิการที่หลายๆ คนได้เห็นก็คือ บทบาททางด้านการเมืองและสาธารณะ ทั้งในเรื่องของระดับชาติ และรวมไปถึงระดับท้องถิ่นครับ วันนี้นะครับ อาจารย์สุพรธรรมพิธีกรของเราก็ได้มีโอกาสได้สนทนากับคุณธีรยุทธ์สุคนทวิทย์ในบทบาทของคนพิการกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองและสาธารณะครับ เป็นการสนทนาที่น่าสนใจนะครับ ไปดูกันว่าคนพิการนั้นแสดงบทบาททางด้านการเมืองได้อย่างไร เชิญติดตามชมครับ
สวัสดีครับคุณธีรยุทธ์ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณเกตนะครับ
ครับ
ครับง่ายกว่าผมอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการ
ครับ
นะในประเด็นเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองสถานการณ์ของคนพิการในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองหรือเรื่องสาธารณะนะนโยบายสาธารณะการอภิปรายต่างๆในเรื่องของกฎหมายหรือนโยบายของชาติเนี่ยคนพิการได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะถ้าเทียบจากอดีตนะครับ
อืม
ก็มีพวกเราได้เข้าไปทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
นะครับ อาจารย์มนเทียน รุ่นเก่าก็จะมีอาจารย์ณรงค์อาจารย์วิยะนะครับ เข้าไปทำหน้าที่เรื่องออกกฎหมาย
โหนี่คุณเกตนี่ย้อนไปยี่สิบ สามสิบ สามสิบปีที่แล้วเลย
สิบกว่าปีครับสิบกว่าปี
สิบกว่าปี ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็มีส่วนเข้าไปพัฒนาเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างน้อยก็สองฉบับนะครับ สี่สิบ กับ ห้าสิบ เนี่ย
ครับ
เราเข้าไปเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็แสดงตัวตนว่าเราเป็นสมาชิกหนึ่งของของสังคม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามกรกฎาคมมีการเลือกตั้งทั่วไป
อืม
ก็มีพรรคการเมืองที่มีคนพิการเข้าไป
อืม
เป็นสมาชิกเป็นปาร์ตี้ลิสต์นะครับมากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆตาบอดนะครับก็ก็ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา แล้วก็ก็ถือว่า ปัจจุบันนี้การเมืองก็เปิดโอกาส แล้วเราก็พัฒนาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
อันนี้คือเราพูดถึงระดับชาตินะ แล้วระดับท้องถิ่นในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรืออบจ นะ คนพิการในต่างจังหวัดเนี่ยมีโอกาสหรือมีส่วนร่วมทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้ต้องยอมรับว่ายังน้อยนะครับ
อืม
เริ่มมีพวกเราเนี่ยเข้าไปเป็นนายกอบต
ครับ
หลายคนนะครับ
คนพิการนี่ได้ไหม
คนพิการครับ
โอ้เป็นนายกอบตเลยโอ้สุดยอด
อ่าเป็นนายกเป็นอบตเป็น
อืม
สมาชิกอบตแต่ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้ว แปดพัน อบตเนี่ยเราเข้าไปไม่ถึงสิบ
ในจังหวัดนนทบุรีที่คุณธีรยุทธ์สุคนทวิทย์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมคนพิการของจังหวัดอยู่นะครับ มีศูนย์การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการนนทบุรีอยู่ครับ และศูนย์นี้นะครับนับว่าเป็นองค์กรคนพิการที่เข้มแข็งองค์กรหนึ่งครับ และเป็นองค์กรหนึ่งครับที่มีผลการทำงานที่เป็นรูปธรรมในหลายๆด้าน ซึ่งการทำให้คนพิการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และการได้มีส่วนร่วมทางการเมือง ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่มีความเด่นชัดมากองค์กรหนึ่งเลยครับ
คุณเกตเนี่ยก็คือในฐานะของนายกสมาคมคนพิการจังหวัดนนทบุรี
ครับ
แล้วก็ทำงานขับเคลื่อนด้านการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการด้วยนะในการที่คุณเกตแล้วก็กลุ่มของคนพิการเนี่ยขับเคลื่อนหรือเข้าไปมีบทบาทใน ทางการเมืองในระดับท้องถิ่นเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
อันแรกเลยต้องพาคนพิการไปเลือกตั้งก่อน
ครับ อ๋อ
นะครับให้เขาเห็น
ไปปรากฏตัว
ปรากฏตัวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกนักการเมืองไม่ค่อยสนใจคนพิการ
ครับ อืม
เราก็ไปเทียบศึกษาดูว่าทำไมเขาไม่สนใจคนพิการเขาไม่สนใจผู้สูงอายุทำไมล่ะ
อืม ครับ
จุดต่างตรงไหนก็คือจุดต่างคนพิการไม่ไปเลือกตั้ง นะครับผู้สูงอายุไปเลือกตั้งสามารถกากบาทหนึ่งเสียงได้
อ๋อ ครับ
ในขณะที่คนพิการส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าถ้าว่ากันตรงๆก็คือใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อย นะครับทั้งที่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพาคนพิการไปปรากฏตัวนะครับใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ออกสื่อว่าเฮ้ยเราเนี่ยคนพิการนะครับเราก็เป็นประชากรกลุ่มหนึ่งในสังคมเราก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
เพราะฉะนั้นขั้นแรกก็คือคนพิการต้องออกไปใช้สิทธิ์
ครับ
เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือกิจกรรมสาธารณะ
ครับ
ไม่ว่าจะออกสื่อไม่ออกสื่อหรือปรากฏตัวในชุมชน
ครับ
คนพิการต้องออกไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณเกตและคณะก็คือการเชิญชวนเพื่อนคนพิการ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งออกมาปรากฏตัวนะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
นอกจากนั้นก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็พูดตรงๆก็ต้องเสนอตัวเข้าไปเป็นกรรมการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย
โอ้ไปเป็นนักการเมืองเอง
ไม่ใช่ขนาดนั้นก็เป็นกรรมการระดับท้องถิ่นนะครับนะครับ
โอ้แสดงว่าเวลาที่เขา หาเสียงแล้วเราไปลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยไม่พอ
ไม่พอครับ
นะเราอาสาเข้าไปทำเองด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ถ้าเขาจะตัดสินใจเช่นจะออกกฎหมายอะไรจะออกแผนนโยบายอะไรเราต้องติดตามเข้าไปด้วย
ครับแล้วก็ให้มีการไถ่ถามสอบถามแล้วก็อาจจะเอาแผนงานมาดูร่วมกัน
ยังคงมีหลายคำถามนะครับที่พิธีกรของเรายังอยากรู้จากปากของแขกรับเชิญ คุณผู้ชมรอสักครู่เดียวนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันต่อในช่วงหน้า
เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการประกาศใช้มาตรการลดเงินนำส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากอัตราค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นและเพื่อให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับลดลง องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.จึงปรับลดราคาค่าโดยสารรถประจำทางลงโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา นายชัยรัตน์ สงวนซื่อ ประธานคณะกรรมการบริหารกิจการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพพร้อมด้วยนายโอภาส เพชรมุนี ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้แถลงข่าวปรับลดราคาค่าโดยสารรถประจำทางทุกประเภทดังนี้ รถโดยสารธรรมดาปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์โดยรถโดยสารธรรมดาครีมแดงจากเดิม เจ็ด บาทลดเหลือ หกบาทห้าสิบ รถโดยสารธรรมดาครีมขาวจากเดิม แปด บาทลดเหลือ เจ็ดบาทห้าสิบ และรถโดยสารปรับอากาศปรับลดลงระยะละ หนึ่ง บาทโดย รถโดยสารปรับอากาศยูโรทูจากเดิม สิบสอง บาทถึง ยี่สิบสี่ บาทลดเหลือ สิบเอ็ด บาทถึง ยี่สิบสาม บาท รถโดยสารปรับอากาศครีมน้ำเงินจากเดิม สิบเอ็ด บาทถึง สิบเก้า บาทลดเหลือ สิบ บาทถึง สิบแปด บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป
จากช่วงที่แล้วนะครับ อาจารย์สุพรธรรมพิธีกรของเราได้สนทนากับคุณธีรยุทธ์สุคนทวิทย์นายกสมาคมคนพิการของจังหวัดนนทบุรี ในบทบาทขององค์กรคนพิการต่อการมีส่วนร่วมทางด้านการเมืองในชุมชน ในช่วงนี้ครับ เรามาทราบกันเลยว่าคนพิการนั้นมีปัญหาในเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติหรือไม่อย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
ถามจริงๆว่าไปทำงานขับเคลื่อนแบบนี้เนี่ยคนพิการเราเนี่ยถูกกีดกันหรือถูกเลือกปฏิบัติไหมครับอย่าเข้ามาการเมืองไม่ใช่เรื่องของคุณ
ก็มีเรื่องกรณีที่ว่าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาก็บอกว่า กกตก็พยายามพันว่าคนพิการที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ก็ต้องให้ยื่นคำร้องเพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์เราบอกว่าเรารณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ไม่ใช่รณรงค์ให้อยู่บ้านและไปยื่นคำร้องเพื่อ
อ๋ออย่างนี้เราไม่เห็นด้วยกับกกตแล้วเนี่ย
พิทักษ์สิทธิ์ คือเขาเขากลัวว่าเราจะเสียสิทธิ์เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไปไม่ได้จริงๆโอเคถ้าไปไม่ได้จริงๆเจ็บไข้ได้ป่วยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไปได้ก็อยากให้ไปไปแล้วก็เกิดปัญหาอุปสรรคก็อย่างเงียบนะครับปัญหาอุปสรรคก็ต้องบอก ต้องต้องรายงาน
เพราะฉะนั้นมุมมองของคนที่ทำงานทางการเมืองที่มองเราว่าไม่ต้องมาหรอกมันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ต้องมาหรอกมันลำบากก็ถือว่าเป็นมุมมองที่กีดกันสิทธิของเรา
ครับ ครับ
ทั้งในส่วนของฝ่ายการเมืองเองแล้วก็ฝ่ายที่ดูแลการเลือกตั้ง นะ
ครับ
มีอะไรครับที่เราถูกกีดกันสิทธิอีก
ก็เช่นกรณีหน่วยเลือกตั้งนะครับผมยกตัวอย่างใกล้ตัวเขา
ครับ
ย้ายไปอยู่ชั้นสองตรวจสอบรายชื่อนี่ชั้นล่าง
อ๋อ
พอพอพอจะเลือกตั้งจริงต้องขึ้นกระไดไปกากบาท นะครับที่อาคารโรงเรียน แล้วก็ไม่จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราไม่มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้เราตรงเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ห้ามคุณมาใช้สิทธิ์แต่คุณก็ต้องไปใช้สิทธิ์เองพอเข้าไปในหน่วยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็เคร่งครัดต้องกากบาทเองต้องหย่อนบัตรเองพับบัตรเองต้องหยอดตัวเองบอกตรงนี้บางทีมันมันเอื้ออำนวยกันได้นะครับตรงนี้บางทีเขาบอกว่าก็ระเบียบให้ทำแบบนั้นบางทีไอ้ตัวระเบียบเนี่ยกับทัศนคติหรือการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ ทำให้คนพิการไม่อยากออกไปใช้สิทธิ์
คนพิการก็เป็นคนไทยคนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคนพิการเองก็ต้องมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญเหมือนกับทุกๆคนในสังคมครับ
ทำยังไงเราจะขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมนะของนักการเมืองก็ดีหรือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มุมมองว่าคนพิการไม่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมือง
ก็อันแรกก็ต้องทำที่ตัวคนพิการ นะครับปรับทัศนคติมุมมองของคนพิการที่มีต่อตนเองและก็สังคมว่าคุณเนี่ยก็เป็นเหมือนประชาชนทั่วไปต้องเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงมีส่วนร่วมนะครับในทางการเมืองนะครับเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปคุณเป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมชนคือคนพิการเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่เอาฉันอยู่อย่างนี้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องต้องเริ่มจากตัวคนพิการก่อนแล้วก็ปรับทัศนคติของสังคมบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวข้องคนพิการ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆปรับแล้วก็ขยายไปถึงคนในชุมชน นะครับก็มีสามส่วน
นั้นจริงๆแล้วคุณเกตก็ให้ความสำคัญกับตัวคนพิการเป็นสำคัญ
ครับ
นะครับครับเพราะนั้นสิ่งที่คุณเกตพูดมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในแง่ที่ว่าในการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจกับคนพิการต้องขับเคลื่อนในระดับประชาชนนะทั้งตัวคนพิการทั้งผู้ปกครองคนพิการทั้งครอบครัวแล้วก็ในสังคมให้สังคมเข้าใจ
ครับ
และในขณะเดียวกันคนที่มีอำนาจทางการเมืองคนที่ตัดสินใจนั้นเราก็ต้องมีคนอีกกลุ่มหนึ่งไปพูดคุยไปเจรจานะเพราะนั้นจะจำลองเหตุการณ์ระดับประเทศนี้ลงไปในระดับตำบลก็ดีเทศบาลหรือท้องถิ่นก็น่าจะทำได้นะครับ
ครับ ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ถ้าเราขจัดการเลือกปฏิบัติทั้งระบบ เราก็จะมีการสร้างมูลค่าเพิ่มทางสังคมมากขึ้น
คือเราจะร่วมกันนะสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคม อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
แนวทางในการที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือจะต้องสร้างความตระหนักรู้ครับ
การขจัดการเลือกปฏิบัติที่สำคัญนะครับผมคิดว่าเราต้องเห็นคนทุกคนเป็นคนเหมือนกัน เราต้องมีความรักมีความเมตตาและเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ปัญหาการเลือกปฏิบัติในสังคมไม่มีครับ
คนพิการทุกคนมีสิทธิตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ หากคุณสงสัยว่ากำลังถูกละเมิดสิทธิ แจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง หากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพิกเฉย ถือว่าเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ รับรู้สิทธิคนพิการตามอนุสัญญาด้วยการหาข้อมูลจากหน่วยงานคนพิการใกล้คุณ
ตามโครงการ
การเป็นผู้รับมาตลอดทำให้เยาวชนสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กจังหวัดระยอง ร่วมกันเสนอโครงการอนุรักษ์ต้นไม้ในสถานสงเคราะห์ จนผ่านเข้ารอบมาร่วมอบรมแนวคิด และทำกิจกรรมในโครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนจะกลับมาต่อยอดกระบวนการคิดที่จะให้อะไรคืนสู่สังคม ในที่สุดโครงการของพวกเขาก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในหกโครงการชนะเลิศ โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตประจำปีนี้
มีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปลูกต้นไม้ในสถานสงเคราะห์ตนเอง แม้ว่าการให้ของผมอาจจะเป็นสิ่งที่เล็ก แต่ว่าถ้าการให้ที่แบบมีการอะไรอันมารวมกันก็เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ได้ครับคือไม่อยากเห็นแบบ ทุกคนเอาแต่รับคืออยากเห็นว่าทุกคนกล้าเปิดใจแล้วกล้าให้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำครับ เรา ไม่ได้เอาแต่รับอย่างเดียวเราเราก็สามารถให้กับ ให้เขาได้เหมือนกันครับ ได้ประโยชน์ในการก็ได้แบบการกล้าแสดงออกการ เอาความรู้หลายอย่างมารวมกันนะครับเอารู้หลายอย่างมารวมกัน คือไม่ใช่ว่าการคิดของเราจะดีเสมอไปอาจจะมีความคิดของคนอื่นที่อาจจะดีกว่าของเราเสมอ
ห้าคนสิบมือร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น คือความตั้งใจของเด็กๆที่หวังว่าต้นไม้ที่พวกเขาปลูกจะช่วยขจัดมลภาวะในอากาศที่เป็นปัญหาใหญ่ในเมืองอุตสาหกรรมอย่างจังหวัดระยอง คำปรึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีกลายเป็นแรงบันดาลใจในการคัดเลือกต้นไม้มาปลูก โดยเฉพาะประดู่กับจามจุรี ซึ่งเป็นไม้ใหญ่โตเร็ว หลังจากทุกคนเห็นว่าต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่เหลือน้อยลงเต็มที
เปล่าครับหนีเรียนก็ไม่ได้เรียนก็ส่งมาเรียนที่นี่ครับ การให้หมายถึงการให้ต่อๆไป โดยที่เราจะทำ ไปเรื่อยๆครับ จน มีความสำเร็จ เราได้ข้อคิดใหม่ๆครับ เช่นการให้ การร่วมกิจกรรม แล้วก็ การได้รับมอบ ของจากเพื่อนๆรู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้เป็นผู้ให้ครับ ก็ต้องบอกต่อ
ว่างๆพอว่างๆปั๊บปุ๊บก็ปีนหน้าต่างออกไปเล่นเกม เขาบอกว่าหาต้นไม้ที่มันมีประโยชน์ มีประดู่ครับ แล้วก็จามจุรี แล้วก็มะม่วงป่า แล้วก็มะค่า เป็นต้นไม้ใหญ่ครับที่บัง บังแสงได้ครับ อยากให้มีคนมาร่วมปลูก เยอะๆครับ
เด็กๆมาอยู่ที่นี่นะครับเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะไม่อยากให้เด็กเป็นผู้รับอย่างเดียว ถ้ารับก็รับอย่างมีคุณค่ารับอย่างเข้าใจกับสิ่งของที่สังคมมอบให้ความรักที่คนอื่นให้เพราะนั้น หน่วยงานสถานคุ้มครองเนี่ยจะสอนปรับเปลี่ยนทัศนคติให้เด็กเป็นผู้เสียสละ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีเงินทองทรัพย์สินแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กให้คนอื่นได้ก็คือกำลังใจกำลังกาย เวลาการรู้จักรักต้นไม้รักอะไรในพื้นที่ที่เขาดูแลพักอาศัยเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็จะเข้าใจลักษณะธรรมชาติที่มันเจริญเติบโตสิ่งต่างๆที่ต้องดูแลทนุถนอมพอเกิดมาแล้วก็ให้ประโยชน์ทางใจคุณค่าสวยงามประดับเพราะนั้นเด็กๆก็จะเริ่ม คุ้นเคยกับธรรมชาติเพราะว่าพื้นที่บ้านเราเนี่ยจะมีที่เยอะ ที่เยอะส่วนหนึ่งเราก็จะปรับพื้นที่โดยรอบเราเนี่ยให้เป็นป่าชุมชนนะครับเป็นป่าชุมชนก็จะมีพันไม้ยืนต้นพันไม้ดอกพันไม้ประดับสิ่งของต่างๆ ครับเด็กก็จะมีส่วนร่วมในการกำหนดแล้วก็ดูแลดูแลเป็นเจ้าของจริงๆเป็นความภาคภูมิใจของเด็กๆมากเขาดีใจมากเลยที่นี่นะครับสิ่งที่เขาได้เขาคงไม่ได้หวังแข่งขันอะไรนะที่ตอนทำเนี่ยทำจากความที่เขาเขาเขาชอบเรื่องธรรมชาติเป็นแนวคิดอาจจะเรียนรู้จากพ่อบ้านจากครูที่เราสอนให้พอได้เราจะดีใจมากแล้วและโครงการนี้จะเป็นประโยชน์มากโครงการนี้มันเหมือน เหมือนนำสิ่งที่ดีมีคุณค่าในตัวเด็กมามาดึงออกมาโชว์ให้ให้เด็กเห็นนะครับให้เด็กเห็นว่าสิ่งเขาเห็นนี้มันเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับตัวเอง นะครับเด็กทำแล้วมันจะเป็นช่วยในการพัฒนาพัฒนาด้านจิตใจเด็ก ด้านการต่อยอดส่วนอื่นในการพัฒนาการเด็กทั้งหมดเลยไม่ว่าจิตใจร่างกายแล้วก็ต่ออารมณ์สังคมนะครับการที่เราเข้าใช้ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเหมือนธรรมชาติบำบัดน้องๆเยาวชนเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กแห่งนี้
โครงการอนุรักษ์ต้นไม้ในสถานสงเคราะห์ของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กจังหวัดระยอง เป็นหนึ่งในหกโครงการชนะเลิศจากทั่วประเทศ ในโครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้หัวข้อ Special of My Life ปาฏิหาริย์สร้างได้ด้วยการลงมือทำ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันกันใช่ไหมคะ แต่ฝันของคนทุกคนจะเป็นจริงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำค่ะ ซึ่งวันนี้น้องม่อนและน้องดีโดก็มีความฝันอยากที่จะบินได้สักครั้งหนึ่งค่ะ และวันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะทำความฝันของน้องๆให้เป็นจริงด้วยการพาไปบินค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไงนั้น ไปเปิดหูเปิดตาพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอร์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยอุ๋ยพาน้องม่อนแล้วก็น้องดีโด้เนี่ยมาขึ้นเครื่องเพราะว่าน้องเขาอยากขึ้นเครื่องบินแต่ว่าอุ๋ยเนี่ยไม่มีเวลาพาไป
ครับ อืมครับผม
พอนึกขึ้นได้ว่าพี่แอร์อยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่ชลบุรีนี่อุ๋ยก็เลยพาน้องๆมาเล่น
ครับ
พี่คะก่อนอื่นเลยอยากจะสอบถามว่าที่นี่เนี่ยคือสนามบินหนองปลือใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสนามบินใช่ไหมคะ
ครับครับ อ่าครับผมถ้าทางภาษาราชการเขาเรียกว่าที่ขึ้นลงชั่วคราวมีระยะที่จะสามารถเครื่องบินขึ้นลงได้นะครับแล้วเราก็ขออนุญาตกับกรมการบินพลเรือน
ค่ะ
อ่าแล้วก็เราก็สามารถทำการบินได้ตามกฎหมายครับ
อ๋อ มีมากี่ปีแล้วอะคะพี่
ประมาณสองปีกว่าแล้วครับอ่าของเรานี่จะอยู่สมาคมกีฬาการบินวงเล็บประเทศไทย
ค่ะ
ครับก็จะทำงานทำกิจกรรมทำกิจกรรมหรือทำเอกสารเนี่ยผ่านสมาคมเพื่อติดต่อกับกรมการบินพลเรือนไม่ว่าจะใบอนุญาตหรือใบอนุญาตของเครื่องหรือใบอนุญาตของตัวนักบินเองหรือขออนุญาตบินออกนอกพื้นที่อะไรพวกนี้ฮะก็คือจะต้องทำผ่านสมาคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่อุ๋ยได้พูดคุยกับพี่แอร์อยู่นั้น อุ๋ยก็แอบเห็นสีหน้าของน้องๆ ซึ่งมีทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความหวังกันค่ะ แล้วเจ้าเครื่องนี้คือเครื่องเขาเรียกว่า
เขาเรียกกันไมโครไลท์
ไมโครไลท์
ครับภาษาราชการเขาเรียกอากาศยานอากาศยานเบาพิเศษแต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกอากาศยานเพื่อการกีฬาที่เคยเห็นที่เป็นพารามอเตอร์นะครับที่มีร่มมีเครื่องอยู่ข้างหลังนี่ก็เรียกเขาเรียกพารามอเตอร์บ้านเราเล่นอยู่ประมาณเกือบพันสองร้อยคนแล้ว
เป็น อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็น paragliding ก็คือร่มอย่างเดียวไม่มีเครื่องเล่นกับลมสันเขาก็คือไปเล่นที่ภูเขานะครับ
อืม
แล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นพวกเครื่อง microlight ultralight บางคนเขาก็เรียกว่า
ค่ะ
fixed wing ก็คือปีกอยู่กับที่ แต่ถ้าหลุดจากขั้นนี้ไปปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องบินส่วนบุคคล
อ๋อ ขั้นตอนแรกของการที่จะฝึกขึ้นเครื่องนี้อะ
ครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ก็แน่ๆคือร่างกายเราต้องแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอเพราะเวลาอยู่ข้างบนบางทีมันก็จะต้องมีโยกบ้างอะไรบ้างถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอนี่ก็จะเหนื่อยหน่อย
อืม อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็ตั้งสมาธิดีรับการฝึกครับ เรียนรู้เพิ่มทักษะดีๆเนี่ย มันก็เหมือนกีฬาทั่วไปครับไม่ได้อันตราย
อืม แล้วนอกจากเราเตรียมตัวเราพร้อมแล้วเนี่ยเครื่องร่อนเหรอคะเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็จะมีการเช็คตามตาม list อยู่นะครับว่าต้องดูอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็ดู
ค่ะ
ดูรอยแตกร้าวดูสิ่งผิดปกติดูเช็คระดับของน้ำมันดู หัวเทียนดูสายอะไรพวกนี้เองครับแล้วก็ปีกความสมบูรณ์ของปีก
อ๋อ แค่นี้เองก็สามารถขึ้นร่อนได้
ครับ ครับใช่ครับก็ก็หลายจุดหน่อย
อ่ะแล้วก่อนที่เราจะร่อนเราต้องโทรบอกทางศูนย์อะไรก่อนหรือเปล่าคะ
ครับคือจริงๆตรงนี้เราขออนุญาตไว้อยู่แล้วก็คือบินในพื้นที่ก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดในพื้นที่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดนอกพื้นที่คือต้องขออนุญาตเพิ่ม
ใช่ ต้องขอครับผม
แล้วนอกจากเราทำเป็นงานอดิเรกแล้วเนี่ยมีไปทำร่วมกิจกรรมกับสังคมอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ก็มีครับคืออันนี้อันนี้ก็เป็นหลักในกฎหมายเลยของเครื่องบินเนี่ยนะครับว่านอกจากบินพักผ่อนหย่อนใจแล้วเนี่ยจะต้องบินเมื่อราชการร้องขอคือในขณะที่ราชการต้องการเครื่องบินเอาไว้ค้นหาไว้กู้ภัยหรือไว้ในยามที่บ้านเมืองต้องการใช้เนี่ยนะครับเราเราก็ต้องช่วยซึ่งเราก็ยินดีที่จะช่วยอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อก็มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ แล้วอย่างพวกเราเนี่ยนั่งวีลแชร์สามคนเนี่ยสามารถขึ้นได้ไหมคะ
ครับ ก็ได้ครับเพราะว่าเก้าอี้ วางเท้าอะไรเขาก็จะเป็นแบบ safe แน่นหนาอยู่แล้วไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าดูพวกเสื้อพวกอะไรนั่นเองที่จะปลิวให้รัดกุมนิดนึงครับผมมัดผมอะไรที่จะหลุดร่วงก็มัดให้แน่นนั่นเอง
อืม เสื้อผ้าก็คือต้องรัดกุมรัดกุมนิดนึง โหงั้นชักอยากขึ้นแล้วสิคะพี่
อ่าได้ครับก็อากาศนิ่งพอดีนะครับอากาศดีครับได้เลย
สักประมาณสี่โมง พร้อมกันยัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วนะ มีผลไหมคะพี่
<laughs> เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเท่าไหร่ต้องต้องดูตามสเปคด้วย
อ๋อ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันค่ะว่าดีโดจะขึ้นเครื่องไมโครไลท์ได้หรือเปล่าค่ะ อุ๋ยและน้องม่อนก็พร้อมขึ้นเครื่องไมโครไลท์แล้วล่ะค่ะ ซึ่งบรรยากาศข้างบนเนี่ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศสวยแล้วก็ลมเย็นมากๆค่ะ ว่าแต่เอน้องดีโดของเราสิคะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า น้ำหนักตัวน่ะไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะแต่เครื่องไมโครไลท์ของพี่แอร์เขาเป็นเครื่องรุ่นเล็กซึ่งน้องดีโดจะลงนั่งไม่ได้ค่ะ โชคดีของน้องดีโดค่ะ เพราะเพื่อนพี่แอร์มีเครื่องไมโครไลท์ที่เป็นรุ่นใหญ่กว่า เลยอาสาพาน้องดีโดไปเหินฟ้าเล่นกันค่ะ และวันนี้อุ๋ยก็ได้สานฝันของน้องๆให้เป็นจริงแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็ทำให้อุ๋ยได้เห็นว่าคนเราทุกคนไม่ว่าจะฝันอยากทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่างก็เป็นจริงได้ค่ะ